ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมยังมีผู้ชมอีก 91.1% นะครับที่ยังไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไปดูกันได้เลยนะครับผม
เอาละกันเสร็จแค่นี้แหละของก็มีแค่นี้แหละ
อ๋อโอเค
โคตรเยอะเลยแก
คุณลุงให้ผมไปวางตรงไหนครับโอ้วางด้านซ้ายนะหลานๆอ๋อโอเคครับคุณลุง
อ๋อ
ด้านซ้ายตรงนี้เหรออ๋อ
ได้ค่ะ
โอเค แล้วกล่องนี้ครับโอ้กล่องนี้ไปวางในบ้านเลยนะ
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคโอเค
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
บ้านโล่งมากเลยสงสัยก็เพิ่งย้ายมา
<chuckles> เขา ใช่เขาเพิ่งย้ายมาไงเราก็มาช่วยขนของ
โอเคที่รัก ใช่ ตอนนี้เป็นคนดีจริงๆเลย
ใช่แล้ว
ผมเป็นคนดีไหมคุณลุงโอ้หลานเป็นคนดีบ้าไม่มีหลานนี่โอ้คุณลุงแย่แน่เลย
เออคุณลุงก็ชมเกินไป
โอ้
อ๋ออันนี้เอาไว้ข้างๆใช่ไหม
หลานนี่น่ารักจริง
อ๋อโอเคค่ะ
ๆที่รักเขาเขินเลย
<chuckles>
เขา
เขินคุณลุงการไม่นะ
ไม่ที่รักเอ้ยเหลือกล่องเดียวละโอเคชิบ
เอ๊ะโอเค
โอ้ยหมดสักที
เอ้ย
คุณลุงผมทำหมดแล้วอะ
ปวดเอวเลย
หวานนั้นเรากลับกันก่อนไหม
โอเคคุณลุงหนูกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะ คือลุงขอบใจหลานๆมากที่มาช่วยงานน่ะแต่ว่าลุงมีอะไรจะให้น่ะไปเปิดกล่องด้านหลังลุงดูสิฮะกล่องไหนอะ
อะ
กล่องด้านหลังลุงไง
ให้อะไรคะ
แป๊บนึงเปิดก่อน
อ๋อกล่องนั้น
ที่รักมาเปิดเลย
อะไรอะ ไอ้สมบัติ
อู้สมบัติลุงแดเนียล
อืม
นี่คืออะไรเหรอคุณลุงแดเนียลอ๋อมันเป็นสมบัติของฉันนะก็คือ หลานๆน่ะมาช่วยลุงทำงาน ลุงก็อยากจะให้อะไรตอบแทนหลานๆนะคือนี่เป็นสมบัติที่สืบต่อมาของลุง
อ๋อ
แต่ว่าลุงไม่มีโอกาสได้ใช้เพราะลุงอายุมากแล้ว
อ๋อค่ะ
หลานๆเอาไปฟรีนะลุงให้ เฮ้ย
อะให้ฟรีเหรอคะ
ฮะ สมบัติสืบต่อนะ
ลุงพวกหนูเกรงใจ
เอาไปเถอะน่ะ
เออ
เอาก็ได้วะ
อะงั้นก็ขอบคุณนะคะไว้มีอะไรก็เรียกพวกหนูได้อีก
เดี๋ยวขออ่านไปหนึ่งนะนี่ล่ะ
โอเค
จงไปที่เกาะบิสกิตไปตามหาสมบัติซะ สมบัตินั้นจะทำให้เจ้ารวยเป็นมหาเศรษฐีกดไลค์กด sub ด้วยอี
ฮะ อะไรนะเกาะบิสกิตเกาะขนมอะ
เกาะบิสกิต และเกาะบิสกิตไปทางไหนโอ้ยมันโดนตามเข็มทิศไปสิบ้าเอ้ยที่รักกระดาษ
อ้าว เอองั้นเราก็ไปกันเถอะเราถามมากันไปแล้ว
เข็มทิศเหรอ ชักไปทางนี้เร็วไปวิว
เอาแครอท <chuckles>
เฮ้ยเมื่อจะถึงเกาะเนี่ย
มาเร็ว
เฮ้ยที่รักเห็นเกาะแล้วอะ
เขาไหนอะ
นั่นไง
โอ้ยอยู่ตรงหน้าเหรอ
โอ้ยที่รักโอ้ยรักเสียงอะไรเหมือนมีอะไรตามมาเลยอะ
โอ้ อะไรอะ เฮ้ยแกนี่
ที่รักที่รัก
ฉลามฉลาม
ที่รักโยนอะไรลงไปอะที่รักหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอ้าย
เร็วมาเร็วเร็วเร็ว
นี่ นี่โอเคโอ้มันไม่ตามมาแล้วที่รัก
เอาเรือพังเลยเอา
โอ้ โหโอ้เรือพัง
อุ๊ย
ที่รักเมื่อกี้ที่รักโยนอะไรลงไปอะเหมือนเขาเห็นแวบ
อุ๊ย เก ตายแล้ว
ฮะ
เกโยนแผนที่ไป
ฮะ
เผลอโยนอ่ะ
โยนแผนที่ ที่รักมันเป็นของลุงแดเนียลแล้วมันหายากมากๆลุงแดเนียลต้องด่าพวกเราแน่ๆเลยว่าแล้วเราจะหาสมบัติยังไงที่รัก
ก็เราตกใจ อ่ะ
เราจะหาสมบัติยังไงแล้วเกาะนี้มันเกาะอะไรเนี่ย
เราตก เกาะเกาะบิสกิตไง
ใช่เกาะนี้เนี่ยนะ
เอาก็
ที่รักคนป่า
แกมีเข็มทิศนี่ ไหน
ต้นไม้
ก็กินคนหรือเปล่า
เผากินคนแน่เลยที่รักที่รักไหมนะตอนนี้เสียปัดอย่างที่แล้วที่รัก
เอ
ว่ายน้ำไปก็โดนดูมันอ้าปากแง้มๆเลยอ้าปากแง้มๆเลย
อ่ะเข้า เออ ข้างหลังก็ฉลามข้างหน้าก็คนป่า
ที่รักแต่เราต้องไปที่รักแต่เราต้องไปเอาแผนที่ที่รักก็ต้องเอาแผนที่นะ เจ๊ก็เราแกล้งตายเจ๊คนป่ามาที่รักแกล้งตายแกล้งตายแกล้งตาย
แก แก แกอย่าชักกระตุก วิแกสามคน
เสียงมันมาแล้วที่รัก
แกมีสามคน
ที่รักมันดึงออกมันได้
อุกะ
ขอคิวขอพี่ว ขอพี่ว
คือ เออ
ขอพี่วพี่อู้ อู้อุกะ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 
เออเออสู้กะสู้กะสู้กะ
อูอูอุกะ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  ที่รักมันเป็นภาษาอุกะอุกะอุกะอู้อู้อู้
อุ้ย เนื้อเหรอ
โอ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 อูมามิอูมามิโอโออูมามิโอที่รักเขาให้ของแล้ว
อะไรอ่ะ เออ thank you
อูอูโอ thank you thank you thank you
thank เอาขอบคุณขอบคุณอ่ะ
เออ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 อ่ะบูบูกะบูกะเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบใจขอบใจ
อุกะอุกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบูกะบูกะบูกะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อุกะ
คือ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
บูกะพูดภาษาอะไรกันเนี่ยคือ เขาฟังภาษาคน
เฮ้ยเขาได้อันนี้หรือว่าเราจะ
คุณฟังภาษาคนรู้เรื่องไหม อ๋อฟังไม่รู้เรื่อง
อุ้ยเอาตีกันซะแล้ว
ก็คือ อุกะอุกานั่นอุกานั่น
อุกะ
มันขโมยแผนที่
เออเออ
อุกะ
อุกะขโมยแผนที่
ตีนั่นตีนั่นตีนั่น
มันไปตีเนี่ย
อุกะ
อู้
แปะแปะนั่น
อย่าโอ้ยอย่าไปดีกว่าอย่าไปดีกว่าที่รักที่รักอย่าข้ามเดี๋ยวเขาไปตายที่รักอย่า โอ้ที่รักที่รักเราจะข้ามถ้ำก็คือตอนนี้คือแผนที่อยู่ในปากมันเหรอหรือว่าอยู่ข้างใต้
<chuckles> มันรอกินอ่ะ
หรือว่าข้างใต้น้ำเขาว่าอยู่ข้างใต้น้ำเพราะแกเดินเขาว่าแกโยนลงใต้น้ำใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่ว่ามันแบบ ลอยมาสวบกินแล้วเหรอ
สวบเหรอไม่มันอยู่ใต้น้ำสินั่นเนี่ยเขาจะลองลงไปตามหาแต่ว่าเขามอง
อุ้ย
ไม่เห็นใต้น้ำมันดิ
อุ๊ยเกคนป่าตีเขา
เอาคนปลาคนไหน
อุกะอุกะ
คนนั้น
โออุกะอุกะ no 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 no
อุกะ
คนนั้น
อุกะอุกะ no อุกะ
คนนั้น
no เออเอ้ยโอ้ที่รักมันรักขอโทษขอโทษก่อนขอโทษขอโทษ sorry I'm sorry I'm sorry คือ ฟังภาษาผมนะ ฉันอยากได้ยาที่มองเห็นใต้น้ำเอาไว้ดูสมบัติ
แกต้องพูดอุกะอุกะแกต้องพูดอุกะอุกะ
อุกะ
อุกะอยากได้ยาอุกะอยากเห็นใต้น้ำ ที่รักอย่าเดี๋ยวเขาคุยเป็นแหละ
อุกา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 
เรียนภาษา นี่ตั้งแต่
อู
อู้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 สองขวดอู้สองขวด
Thank you thank you
แต่ที่รักตอนแรกก็ต้องหาเหลือย่อก่อนเหยื่อล่อ อุก้าอุก้าฉันจะหาเหยื่อล่อจากที่ไหนอุก้า
อุกาอุกาปาอุกาอุกา
ต้องขึ้นไปบนเขาเลยเหรอ มันไม่กิน
ที่รักเขาเห็นแกะสีชมพูด้วยแหละเขาว่าน่าจะเอานี่แบบเนื้อแกะไปล่อนะ
ได้มันอาจจะเป็นแกะวิเศษก็ได้
ว่าแต่ถ้าเรามีแอปเปิล
อุกาอุกา
ที่รักคือแก
ฉลามไม่กิน
โอ้ ไม่มีเนื้อแกะ
เราต้องไปหาอีกเหรอ เฮ้มันไม่ใช่เวลาตลกเราต้องไปหาเนื้อ
มันมีแกะเอ้ยจริงที่รักก็มีเนื้อหมูอยู่นะ นี่ที่รัก
โอ้ยใช่
เราโยนมันทิ้งตรงนั้นใช่ไหม เออ ว่าแต่ฉลามมันก็ว่ายวนเราอย่างนั้นแหละ
เนี่ยมันรอกินเราไง
ที่รักเราจะให้คนป่าช่วยดีไหมฮะ ที่รักโดนทิ้งตรงนี้ใช่ปะแปลว่าเราต้องโยนเนื้อทิ้งไว้ เราต้องขอความช่วยเหลือจากอูก้าแหละ อูก้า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 ไปโยนตรงนู่นอูก้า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 ไปโยนตรงนู่นไปล่อฉลามไปตรงนู่น
เก๋ถ้าเขาโดนกิน
อู้ ว้าวอู้
เย้เขาโดนกินนะ
ไม่ครับ
ไม่ใช่ฉลามโง่ไปกิน
ไปนู่นไปกินเหยื่อซะ เล่นตัวนั่นเหรอ
เก๋ดูปาก
ที่รักไปแล้วที่รักไปแล้วที่รัก
อุกาอุกา
ลืมไปตามหาก่อนที่มันจะมาฆ่าเราโอ้แต่มันยังมืดเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
อุกาอุกาอุกา
ช้ามากเลยอ่ะ
โอ้มันช้ามากเลยที่รัก
โอ้แรงโน้มถ่วง
ที่รักทำไมไม่เห็นมีเลยเขาจำได้ที่รักโยนทิ้งเนี่ย
อุกาอุกา
ไม่รู้โอ้แกมัน
แล้วก็ต้องรีบรีบกว่าที่มันจะมาว่าน้ำเลยมาก ที่รักเขามองไม่เห็นมีสักอันเลยที่รัก
มันอยู่ไหน
แต่ว่ามันอยู่ในปากมันที่รักมันมาแล้วที่รักว่ายกลับคน ที่รักกันจะเอาโล่มากันว่าแต่ โล่กับฟันมันจะแตกกันวะเนี่ย เฮ้ย
อุ้ยเก๊
อุกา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 โอ้โหที่รักตีไม่ได้ที่อุกา ที่รักนี้
ต้องลอยกันไปอุกาไม่อุกาตายแน่
ใช่ใช่นั่นอุกาตายแน่
ปลาช่วยด้วยอุกาอุกาอุกาช่วย
ปลาช่วยด้วยอุกาอุกาอุกา เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอุกาอย่าทะเลาะกัน
เข้าปลา
อุกา
คืออุก้าคืออุก้าอยากให้ช่วยคืออุก้าอยากให้ฆ่าฉลามอยาก ไอหิวฉลาม
ไออยากกินฉลาม
อยากกินฉลาม
อยากกินฉลาม
อย่า I am อยากกินฉลาม
อย่าอุกา
อย่าอุก้าอยากกินฉลาม
แปะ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 ดิ
ไออยากกินฉลามอุกาคือสังหารฉลามโอเค let's go let's go let's go
ไปไปไปอุกาอุกาอุกา
ที่รักเอาด้วยเหรอ
เอาด้วยอยาก
คือฉลามมันให้ข้างอย่างนี้เลย
อุกา
นี่
โอเค
เขาว่ารอบุกดีกว่า เราให้อุก้าไปสู้กันดีกว่า
โอเคเขาว่ายไม่ไหวแล้ว
จะมีอุก้าขี่เรือไปฆ่าฉลามเนี่ย แล้วนี่จะปล่อยเป็นที่อูก้า ไม่ว่าแต่ที่รักว่าแต่
สู้ๆฮะ
ถ้าอูก้าได้สมบัติอะไม่ถ้าอูก้าได้แผนที่ไม่ได้เราต้องไปช่วยเราต้องไปฆ่า
ใช่ เฮ้ยเลยเราต้องรีบชิงมา
อู้ อู้
อุ้ยทำไม
ไม่
อูกะ
ตีไปไกล
อูกะ
มันไปไกลกันแล้วที่รักเดี๋ยวมันต้องแย่งสมบัติอันแน่ๆเลยอะ
เอ้ย
ในแผนที่ได้บอกไว้เนี่ยว่าสมบัติอยู่ที่เกาะ
เอ้ยมานี่เจ้าฉลามโง่
มานี่สิเจ้าฉลามโง่
อุ้ยอุ้ยเจ๊คุณป่าตีเขา
มันตีแกอีกแล้วตีทำไมวะอูก้ามันจะแย่งของไออูก้าทรยศไออูก้าทรยศนี่อู้เจ็บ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 
คุณป่าจะ เอาเจ้าเขา เออ เออเออเออเขาไม่จะตายเพราะฉลามเขาจะตายเพราะจมน้ำนี่แหละ
นี่อูก้าทำไมมันตีไม่ได้วะเนี่ย
มันอยู่ในน้ำไงแกมันได้เปรียบ
โอ้ ที่รักก็จะตายแล้ว
อึ๊บ อึ๊บ
ว่าแต่ฉลามมันฆ่ายากจริงเลยที่รัก เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเหนื่อย
อุ้ยหายใจไม่ออก
โอ้โห หอใครพังวะเนี่ย
โอ๊ยหายใจไม่ออกเลย
โอ้มันตีไม่ได้เลยที่รักมันตีไม่ได้อ่ะ โอ้ตีโดนละ
นี่นี่นี่ เลย
ต้องตีตรงไหนวะเนี่ย โอ้มันไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่รู้ ตรงนั่นแหละ ตรงคีบหรือเปล่าตรงคีบหรือเปล่า
จากเริ่มมานานอยู่แล้วไปว่ามันเริ่มอ่อนลง
เหนื่อยแล้วมันเริ่มเหนื่อย
โอ้ยเจ็บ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 อูก้าตีหรือฉลามกัดวะเนี่ย
อุ้ย อุ๊ย
ที่รักว่ามันมีตัวเดียวอย่างทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้ทำไมอูก้าว่ายน้ำเร็วขนาดนี้เนี่ย
โอ๊ย มันเป็นเมกาโลดอนไงแกรู้จักเมกาโลดอนไหม
ไม่หมายถึงอูก้าตัวนั้นเนี่ย
อ๋อ
ว่าแต่อูก้าเดินหนีมาแล้ว ว่าแต่
กูก็เหนื่อยแล้ว
ที่รักมันมาหาเราแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแกเขาเราก็ต้องว่า
ที่รัก ด้านหลัง
อู้อู้อู้
<laughs> อูก้าช่วยด้วย
อูก้าเรืออูก้าเรืออูก้าเรือ
เออ
อู้อู้อู้
ขี่เรือไม่ได้ฉลาม
ขี่เรือล่าฉลามทุกคนอูก้าลุย
เอ้ยเอ้ยชิ เออ
มันต้องตีตรงไหนกันเนี่ยต้องตีปากมันเหรออุ้ย
เหนื่อยอะต้องตีคีบหรือเปล่า
อู้ อูก้าโอ้ยตาย
อืม อุ้ยตายแล้ว
อุ้ยที่รักเฮ้ย
เอาเร็ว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 
อู้
เห็นไหมเจอไหมเจอไหม
อุ้ยอุ้ยที่รักมี
อุ้ยได้ไงได้ไง
แต่ของเฮ้ยมีแต่เพชรมีแต่แร่อะไรวะเนี่ย
ไงนี่ แกเราได้แล้ว ชุบ
เฮ้อ
เอ้ย
เฮ้อโอ้
อุ้ยใครตายใครตายใครจะตาย
โอเค ในสมุดอะสมุดอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่เขา
สมุดอยู่กับแกเหรอ
อุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย
รักขึ้นมาก่อน
ฮะ
จะมีเพชรอยู่ตรงนี้ คือเอ้ยที่รัก เอ้ยขึ้นฝั่งกันก่อน
แกหรือว่าสมบัติของลุงแดเนียลจะเป็นฉลามตัวนั้นวะ
ในแผนที่ไม่ได้บอกไว้นะ
นั่นสิเราต้องมาดู
ไหนเอามาดูดิเอามาอ่านหน่อย
อ่ะนี่
ไหน
เอาไป อืมโอ้ยน้ำเข้าคอ
จงไปที่เกาะบิสกิตสมบัติจะทำให้เจ้ากลายเป็นมหาเศรษฐีมันก็มีแค่นี้โอ้เดี๋ยวนะ
นั่นแหละ
มันมีหน้าซองอะ
อ๋อ
สมบัติคือฉลาม
ฮะ
What
ฮะ Are you serious เนี่ยแกลูกฉลามตัวนั้น ลูกมันแน่เลย
มันมีลูกด้วยเหรอ
ใช่
ที่รัก
เนี่ยแกเนี่ยเขาได้มาละเพชรทองอะไร
แล้วเราจะกลับบ้านยังไงอ่ะแล้วคือเรามีสมบัติเราจะกลับบ้านไง
นั่นนี่หรือต้องอยู่กับอูกาอูกา <chuckles>
อุก้าเป็นครอบครัวแกด้วยอุก้าเราเป็นครอบครัวกันเถอะอุก้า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 
เรามาเป็นครอบครัวกันเถอะอูกาอูกาโอ้โหโอ้
อุก้าอุก้าอุก้าเร็วล่าสัตว์กันทุกคนอุก้าอุก้าอุ
อูกา
อุกะ
ไป
ก้า
ว้า